สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะมาพบกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official มือนี้นะคะขอบคุณพี่นุชจากไต้หวันด้วยนะคะวันนี้เลี้ยงเครื่องดื่ม อาจารย์ดนตรี แก๊งแมวล่าแล้วก็แดนเซอร์ นะคะอู้ย
เดี๋ยว
<laughs> คอยค่าของ เดี๋ยว นี่กะจะเอาไปหม่องแมวล่าเนาะโอ้โหเกน้ำหวาน สำหรับเครื่องดื่มเดี๋ยวมานี่ บ่มีแต่เครื่องดื่มเนี่ยพี่น้องมานี่สิไปเมือง เครื่องดื่มเอาไว้นี้ของแดนเซอร์ นะคะ ต่อไปเรามาดูทางนี้กัน โอ้โห ขอบคุณพี่นุชจากไต้หวันด้วยนะคะ ทางนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว เลี้ยงแดนเซอร์แมวล่า เอา เลี้ยงแดนเซอร์แมวล่าแล้วก็นักดนตรีค่ะหมอกำลังตั้งค่ะกำลังตั้งหมอ เล่น เสียงอุบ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  เนี่ย นะคะ ขอบคุณมากนะคะ กำลังตั้งโต๊ะค่ะกำลังตั้งโต๊ะที่แมวล่ากำลังมาค่ะอู้น รถกำลังจอดหลายๆนะคะเลี้ยงหมดเลยค่ะทึ่ง แมวล่าทึ่งนักดนตรีหางเครื่องแดนเซอร์ซ้อมเมื่อยๆนะจ๊ะ จาโนตีเพิ่นกะซ้อมแล้วยกหนึ่ง นะคะ แล้วก็จะเป็นแดนเซอร์ทีมแดนเซอร์ เอาหมอกำลังเดือดพี่น้องหมอก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมนะคะอร่อยมากลูกชิ้นอร่อยมาก แมวล่าจัดอยู่ครัวเด้อมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ เฮ้ยไอ้ช้าง
สวัสดีครับสวัสดีช่องปุ๊กลุกครับ
เพิ่งมาเหรอมา
สวัสดีฟ้าบ <laughs> มาถึงเมื่อเย็นฟ้าบ
โอ้วันนี้ พี่นุชจากไต้หวันนะคะ
อะไรนะ
เลี้ยง พี่สาว
พี่นุชจากไต้หวัน
ค่ะ
ว้าวก๋วยเตี๋ยวฟรี
ฟรีค่ะ
ฟรีอีกแล้ว
เครื่องดื่มอีกค่ะ
ขอบคุณอคุณนะครับจากไต้หวันพี่นุชนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับคนเลี้ยงช้างขอบคุณมากๆถึงจะเป็น1ขวด1ถ้วยโอ้ยโคตรดีใจเลย
ค่ะ โอ้ <laughs> เหรอ
ดีใจมากดีใจกับเพื่อนด้วย
โอ้ มันจะไม่ให้กินถ้วยเดียวนะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ให้เบิ้ลเลย
โอ้ยเบิ้ลได้ด้วยอุ้ยแจ๋วเลย
กินได้ กินจนแม่ค้าเก่งเลยพ้นแม่ค้า <laughs> บายบายเบิ้ลเบิ้ล
เอาอะไรนะเจ้าไม่ค่า
ร้านเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจอผมกับปุ๊กลุกกินเนี่ยเจ้าเจ๊งแท้
เป็นยังจังเอาว่าแมวสมอมาลูกชิ้นร้านนี่
แมนบอ
ใช่ค่ะวันนี้แม่อสมอเหมาเอง
เอ้ยอย่าว่า เพราะว่าชอบมากเลยนะคือบ้านพี่
เอ้ามื้อนี้เจ้าเหมาติ
ของ
ค่ะ
เอ้าคือดีแท้
<laughs> พี่สาวเหมาพี่สสาวเมา
FC เพื่อน FC เพิ่น
เออ
ดีดี
มีเครื่องดื่มด้วย
เอามาให้ตู้ข่อยกินน้ำแน่ล่ะเครื่องดื่ม
แม่ นั่นอยู่ล่างเดินไปเลยค่ะ
โอ้จ้าเดี๋ยวจักหน้อยก่อนเดี๋ยวสิไปเอาดอก
กำลังแซ่กำลังเย็น มากหลายลูกชิ้นร้านนี้แซ่บ เดี๋ยวหนูสิจัดถ้วยหนึ่งเป๊ะๆได้แล้วลูกชิ้นเด้อ เนี่ย เพราะว่าเว้าให้พี่สาว
สั่ง
โอ้ลูกชิ้นร้านนี้แซ่บเด้สันดอกเอาเลย
มื้อนี้มีลูกชิ้นโคแดงเอ็นด้วย
โกเด้งเอ็นนี้
เอ็นด้วยนะ
เอ็นหมูแซ่บนะคะ ว่าสิขี่มอไซค์ไปซื้ออยู่เอาอยู่ร้านแล้วก็เลยแบบว่า
เดี๋ยวมา
ก็จะไปเอาเครื่องเสียง
อื่น ตักว่าเดี๋ยวมาให้ก็ย่านบ่เห็นแหม
เครื่องเสียงอะไรวะ
ย่านบ่เห็นเอาไหม
เดี๋ยวก็
<laughs>
ล่ะ
รู้
มื้ออื่นมีผู้เหมาอีกบ่ค่ะ
บ่ทันได้ ว่าจังไดจ้ะ
<laughs> จ้า
จะต้องเคลียร์
นี่นะคะ
ครัวแล้ว
ลูกชิ้นเดี๋ยวสิกินต้มลูกชิ้นผู้เดียวเลยถ้วยหนึ่งเต็มเต็ม
ผมต้องเบิ้ลครับผมต้องเบิ้ลครับ
ผม เบิ้ลใช่ไหม หนูไปไหนอ่ะ
บอกไปเอาเครื่องเสียงแมวล่ามาที่ครัวครับ เพราะว่ารายการมันใหญ่ขึ้นเราต้องใช้สถานที่ใหญ่ครับ
อ๋อใช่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  ใช่ใช่ค่ะมื้อแลงนี่โว้ย ผู้ทานซอยดาวจะฝ่าวเด้อพ่อแม่อสมบ่ได้เฮ็ดซอยดาวซ้ำ
ซอยดาวยังไงซอยดาวขายบัตรบ่ เฮ้ยคือดีแท้วะ
<laughs> มี
มีบ่โอ้ยได้รุ่นเฮาได้รุ่นน้ำเขาป่ะนี่
ได้รุ่น
ว้า
ผู้ใดเหมาบัตรมากันรุ่นเลย
โอ้ย
จกไหจกไห
เอาลวงไห
มื้อนี้ก็สิโตหลายอยู่ติเพราะว่าบ่คนบ่หลาย
ล่วงไห
คนบ่หลาย
มื้อนี้คนมาหลายการเลี้ยงแต่เฮาแข็งๆหาง
กินให้หมดนะครับเต็มหม้อเลย
โอ้ยบ่หมดข่อยก็ฮ้อ
แม่นแม่นแม่นบ่หมดผมบ่ได้กลับบ้านเด้นี่
<laughs> มีแดนเซอร์เท่านั้นแหละครับอาจารย์นักดนตรีกับทีมแมวลานน้ำในบ้านเฮานี่ละ เอากำลังตั้งพี่น้อง โอ้ สุกแล้วก็แจกรถเด้อค่ะเด้อ เนี่ยบ่ได้เปิดงานยากปานหมอลำดอก
เปิดฝาหม้อดอก
<laughs>
เลย
ผมสั่งก้อนหมูนะครับ
สั่งเลยผู้ใดอยากสั่งสั่งเลย
ผมอยู่ผู้เดียวกับผมสั่งก้อนหมูกับมือ
เนี่ยโอ้
เขาไปกินเนื้อเพิ่นเขาไปกินเนื้อเพิ่นหรอแม่ เขาจะหากินเนื้อน้ำเขาที่ไม่ได้กินหรอกเขาไม่ได้ซอยจุ
ผู้ซอยจุก็มีผู้ใดเลี้ยงซอยจุมื้อนี้
ตอนนี้ไปกินมันเนื้อติ
กันไส้นี่อยู่นี่ทั้งนั้น
อ๋อเขาสั่ง
มันสิรีบนะผมสิกินก๋วยเตี๋ยวดอกมื้อนี้
โอ้ยมาเลี้ยงตำกันจังไดผู้หนึงเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว มันก็น่า ใช่ล่ะจัน เฮ็ดหยัง โอ้ยเห็นรถการใช่ก็ว่ามันไปทางใด
เป็นหยัง
มาลอยอัน
สวัสดีครับ
ทุ่มสิ้นนักดนตรีบ่จ้า บ้าน คอยอุตส่าห์เอาอันก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงเมิดวง
หมอบักแง่ยังไปตั้งอยู่หั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวกินใดคือเก่า
ฮะ
กินใดคือเก่า
ก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยว
มื้อนี้บ่
แม่น
เอาที่ลงก๋วยเตี๋ยวนี่มื้อนี้หรือมื้ออื่น
มื้อนี้
เอา
นี่ครับเอาเตาแก๊สแม่นบ่มันมื่นบ่
มื้อนี้เราต้มแล้วก็แจกเลย ของข่อยแม่บ่
เอา
แจกเลยครับแจกเลยบ่เป็นหยังครับ
กินคือเก่ากินคือเก่า
กินได้คือเก่า
ไม่ยังไงมันไม่ยังไงยังนะ
ไปคือเขาไปอุดหนุนมันครับมัน
มันจังได๋ซีนคักๆเด้อนั่นน่ะ
เส้นติดมัน
มันครับ
กินได้คือเก่าคุณแม่เอาส
พระลูกพระหลานที่ยังก็ไล่สดอยู่นี่ไอ้กันแค่มาอยู่ในของไอ้กันแค่เขาทักมาว่ายังก็
เดี๋ยวจะกินก๋วยเตี๋ยว
เขาว่าอันทาย
ซุ่มนี่กินก้อย
น้องปอนปอนให้เบิ่งแน่ว่าซั่น
อัน
ปอน
เจ้าไปถามเด้อ
ดังแล้วปอนปอน
อันเพิ่นถามมาขอเลขแน่พะนะนั่งต่อบางในหัวจักบ่คันอยากได้เลขไปมึงอันช่องพ่อกันใช่เด้อพะนะ
มันก็บอกเป็นว่ะ มันก็บอกเป็นว่ะ
เอ็ม150 2แพ็คอยู่ในลังเด้อค่ะสีน้ำเงินของอาจารย์ดนตรีเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณลูกมาก
สุดยอด
เดี๋ยวเด็กหน่อยจะไปแกะเดี๋ยวข่อยแช่เย็นไม่หันแล้ว
เอาบ่
อยากเอามาไว้โลดแจกน้ำแบ่งก็ไปเอาอยู่หันละ
ไปแม่ไปแม่ไปแม่
อยากได้เสียนี่แหละตอนนี้
เมดแล้วเมดเจ้าเสีย
เดี๋ยวห้อยแต่กินมื้ออื่นเฮา
เออ
ก็มันสิไปมาไว้ซะไปละ
ไปเอามาไว้โลดไปมาบ่จังไดเดินนี่
อยู่ทางไหน
ทางเสียเงินอยู่หันละ
สองแพ็คบอก
จ้า
สุดยอดขอบคุณมากนะครับ
กันปิ้งซีนแม่บันไดบันไดแท้เอาซีนมาทุ่มนักดนตรีให้รถจอดโดนๆแม่พะเนี่ยนี่ไปใส่วะ
คุยกันแต่เมื่อวานนี่แล้วเนาะ
เออ
คุยกันแต่ใช้อัน
จำพ่อเพิ่นหมานเพิ่นมอบซีนมอบซีนคนก็ไปหยังบัดนี้ไปลาบ
ลาบ
ก็เลยมีโศกมีลาบ
ลาบ
เออ
จ้างหมดด้วย
เมื่อคืนนี่ฝัน
มื้อใดเล่าฮึ
มื้อนี้
เอ้าซื้อไป
ฮะ
ตัวใด
บ่ทันซื้อ
คือบ่บอกข่อยแน่คนเขียนให้เมื่อคืน
เออเดี๋ยวจังว่างนี่แล้วจังนี่
โอเซโอเซพร้อมแล้วเป็นบ่นี่แมวลานี่
โอ้ยพร้อมตั้งแต่หาโมงแรงพุ่น
<laughs>
มาแต่หาโมงแรงพุ่น
เออเออเออ
ว่าสิมาซีมนี่ล่ะอยากกิน ที่มื้อนี้ว่าสิไปกินอันว่าสิไปกินกำลังสิสั่งเลยโอ้บ่กินดอกผู้เดียวกินบ่แซ่บดอกพะนะลาบกับต้มอิหยังน่าว่าสิกิน
มือด้วยเฮาว่างเฮาจังไปจ้า
เอา
เดี๋ยวข่อยไปเบิ่งหมอก๋วยเตี๋ยวข่อยก่อน
เคเคเค
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวสิไปพุ่นละ
ขอบคุณปุ๊กลุกเพชร
เออเออนั่นนั่นนั่นเห็นบ่ขอบคุณพี่นุชจากไต้หวัน
โอ้ขอบคุณพี่นุชจากไต้หวันครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่นุชจากไต้หวัน
ครับ ให้กลับขึ้นไปได้หลายกว่านี้ครับ
ค่ะสาธุ
ครับ
ขอให้ขึ้นไปจัก150 ล้านเนาะ
ครับเพราะว่าเอ็ม
เอ็ม150
เด้ก็ขึ้นไป 150 ล้าน
ป้า ดคือว่าดีแท้
เอามันเอ็ม150เนาะ
บู
ท่านนี้ก็อู้ท่านนี้ก็ขอให้มิตรโชคได้ลาบ
ปิ้งแบบอันมิเลียมมิเลียมเขาวางในผมขอบคุณเจ้า
มันมาเป็นลาบ
สิได้หาถุงพ่อก๋วยเตี๋ยวไปให้อีน้องปอนนี่เด้อ
เออห่อไปแน่ห่อไปห่อไป
คิดฮอดย่ามอันฝาดเขาเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าอย่างนี้ร้านกุศลเลย
ตบไก่เนาะ
ร้านเก้านั่นล่ะ
ไปท่านเหลาเสียไป
ได้ล่ะ
ร้านใดบุก๋วยเตี๋ยว
คัน
คือบ่เหมาร้านผมนำเนี้ย
ร้านใด
ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวแหม่
เอาพี่น้องทางพุ่นพุ่นปิ้งฟีนหอมห่วยห่วยอยู่
กินน้ำเหนียว
สุกเพิ่นเฮ็ดสุก เพิ่นปิ้งสุกแล้ว แม่มาบัดนี้เต็มตัวอาญะ นะครับโอ้เสียงหม้อฟดรัวๆ
ถ้ามันบ่หลายคนเดี๋ยวเหลือหนูเก็บไปค่ะ
ค่ะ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  นักดนตรีกับประมาณ20หางเครื่องกับประมาณ อย่างละ20บ่ค่ะ เดี๋ยวซ้ำนั่นละ
เพื่อ
ผักก็เรียบร้อยแล้ว
หมูอยู่ในรถได้พ่อ รถกระบะเธอน่ะ
อันนี้พริกทอดพริกขั่ว โอ้ยนี่น่าข่อยมักผงชูรสโอ้
น้ำตาล
อะไรคะพี่ปอ
ไม่ได้ชื่อปอ
โอ้ พี่อะไรนี่น้องจิน <laughs> นะคะนี่แม่งานกำลังมาตรวจตราว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นจังใด เลิศบ่เป็นจังใดจากคุณแม่คะ
ผักอีเลิศกับว่าป่าน
ผักอีเลิศกับว่าปาน
ช่วยจังสันเนาะ
เขาเอิ้นว่าผักคุณเลิศสนอก นะคะ
เขาคิ้วแล้วครับเขาคิ้ว
เขาคิ้วแล้วเขาคิ้วแล้วคิ้วแรกเลย
เริ่มเขาคิ้วแล้ว
เอาเดี๋ยวปุ๊กลุกสิได้ไปแต่งตัวบัดนี้เขาแมวล่าค่ะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณสปอนเซอร์นะคะขอบคุณพี่นุชจากไต้หวันเครื่องดื่มอาจารย์นนตรีเครื่องดื่มเด็กเด็กเครื่องดื่ม ทีมแมวล่าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวกินทั้งคืนเลย สวัสดีแม่เตียม พร้อมแล้วบ่ <laughs> พร้อมกินไปลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้วโอ้โหอันเนี้ย ไปสั่งเลยแม่ไปสั่งเลย หรือจะกิน KFC กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะคะ อันนี้ก็ล่อแล้วล่อเด็กๆที่จะมาซ้อมนะคะ แมวสมอขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนค่ะเดี๋ยวพอกันในคลิปต่อไปนะคะมื้อนี้ขอบคุณพี่นุช นะคะพี่นุชจากไต้หวันนะคะเครื่องดื่มกับก๋วยเตี๋ยวกินกันทั้งคืนเลยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ด้วยนะคะสวัสดีจ้า